ก็แหกขบวน เทศกาลวันออกพรรษาครับ ก็ใส่ สัตว์อาหารแห้งบิณฑบาตครับ อันนี้รถเข็นครับ รถเข็นกำลังใส่บาตรครับ นู่นยาวเยอะเลย ก็ถึงยาวนู่นเลยครับ
สูง ก็อุ้มหมูสับ นานๆทีเดี๋ยวก็มาเนาะ ต้องเดินแล้วก็เดินไปทั่วแหละ
เดี๋ยวพาไว้ใส่ขนมครับ
ไม่หนูเข้ามาเลยพอดียายจะใส่ท่านเจ้าว่า เอาถึงว่าปักใส่ตัว เดี๋ยวน้อง นู่นมันนี่เลย เข้ามาหน่อยเลยเข้ามาหน่อยเลยเดี๋ยวโดน เอาไปชุดหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้ เจ็ดโมงยี่สิบเก้านาที ตัวใกล้ๆนะครับ อืม ใช่เลยเข้าเลยเออ ยาวถึงนู่นครับ
เข้ามานะครับเข้ามานะครับ ระวังขาด้วยนะครับ เอาไปเทก่อนนะ
นู่น ยาว
เดี๋ยวตอนนี้กำลังมาเดี๋ยว
โอ้ใส่บินเยอะเลยครับ ก็ถ่ายยาวครับ เนี่ยยาว ยาวถึงนู่นเลย
จริงๆก็นำหน้ามา
ยาวถึงนู่นเลยครับ
อ๋อใส่นี่ก่อน ทัน เดี๋ยวมึงจะมาใส่กระปุกก่อน เคล็ดลับ ตอนตอนเราใส่
ยาวถึงเข้าวัดเลยครับ ก็ วันนี้วัน
รับหรือเปล่าเก๋
ท่านจะได้
ไม่รับไม่เป็นไร
วันออกพรรษาครับ
คงขี่รถมาแล้วล่ะ
คนเขาไม่รู้ว่าใส่ใส่
กลับไปตั้งนานนึกว่าจะมี
ก็ก็หมุนหมุนหมุนเรียก
คือเป็นอันตรายมากเลย
พอโผล่มาจะเอาไปให้ก็ไม่รู้ให้ใครเขาไม่เรียกอ่าไม่เรียกไม่ไม่
เขา
ไม่ไม่เจาะจง
ถือเขารถเข็น แห่ด้วย
ก็เหมือน จะเราจะส่งบุญเราเขาไม่เรียกก็ไม่รู้
ที่บ้านมันปีใช่ค่ะ
ใช่ให้เรียกให้ให้เป็นสัญลักษณ์ค่ะสัญญาณ
เท่าไหร่แล้วน้องพี่
สัญญาณสัญญาณมือถือ ไม่มีสัญญาณก็รับไม่ได้
อู้ขบวนแห่เยอะเลย ดูคนเต็มด้วยครับ
แล้วใส่พลาสติก
ใส่บาตรเยอะ ก็ อันนี้บุญเข้าเลยครับ คลิปนี้ ถ่ายยาว
ตัวเล็กมาช่วยกันเร็วตัวเล็กมา มาเร็วมา
มีคน คนใส่ระบาดเยอะครับ นี่ นี่ร้านอาหารแห้งครับ นู่นยาวถึง เลย วันนี้วันมงคลครับ อืม ขออนุญาตถ่ายรูปครับ ให้ให้เขาช่วยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวรอแป๊บนึงเลย ผมถ่ายรูปอยู่ ให้ให้เขาช่วยด้วย คนไหนได้
เนี่ย เนี่ยเจ้าว่าท่านเลยนะคะ
นี่รองเท้าสิบบาท ขออนุญาตถ่ายรูปครับ ขออนุญาต มีแหกขบวนเยอะครับ เดี๋ยวขอ จบแค่นี้นะครับ
ครับก็ ขอ ทุกท่านนะวันนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับแง่ วันอาทิตย์นี้ทอดกฐินครับวันอาทิตย์ ครับผมบอกเลยนะครับ ประกอบหลวงพ่อสำริดนะครับไอ้เจ้าเรียนผล
เออเนี่ย
กับที่ น้องกา
เดี๋ยวขอจบแค่นี้ครับ
เมื่อวานก็เปิดประมูล ของ
อันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
มาดีกลับไปไม่ดี รวยกลับไปให้รู้รวย